ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับพี่ ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่กับพี่สมชายนะครับ ที่นี่เขาเรียกว่าที่ไหนพี่
อ่า หมู่บ้านวายโยหมู่หมู่ที่สิบสี่ตำบลเทพราช
ตำบลเทพราช
อำเภอศรีชน
ศรีชน
จังหวัดนครศรีธรรมราช
โอ้อยู่นครศรีธรรมราชนะครับผม วันนี้เราก็จะพามาดูผลการใช้นะครับ ของปุ๋ยปลาเท้านะครับ พี่ใช้ใช้เป็นตัวไหนบ้างครับ อ่ะเล่าให้ฟังหน่อย
ตัวสิบหกสามศูนย์
สิบหกสามศูนย์นี่คือใช้ระยะไหนพี่
อ่าใช้ อ่าระยะฟื้นต้น
ระยะฟื้นต้นนะครับ
ใช่พอใบ อ่อนเริ่มออก อ่าแล้วก็เริ่มกลางเนี่ยมาใช้ตัวตองเจ็ดเสมอ
ใช้ตองเจ็ดเสมอรับใบขยายขยายขนาดใบนะครับ
ใช่ขยายขนาดใบ
เพิ่มความสมบูรณ์ให้กับใบ
ใช่ใช่
นะครับผมแล้วหลังจากการใช้ปลาเท้าไปเนี่ยเป็นไงบ้างพี่ความประทับใจหรือความแตกต่างที่เราได้สัมผัสเอง ครับ
อ่าแตกต่างมาก
แตกต่างมาก
การฟื้นต้นเนี่ยฟื้นต้นได้เร็ว
ฟื้นต้นได้เร็วนะครับ
อ่าฟื้นต้นได้เร็ว
ความสมบูรณ์ของใบอะพี่
โอ้ดูดูดู
ใบมันเป็นยังไงครับ
สมบูรณ์มาก
สมบูรณ์มากเลยนะ
เขียว
เขียวมัน
เขียวมัน
ครับ ข้อใบข้อใบใหญ่ด้วย
แล้วใบใหญ่ ใบใหญ่
อืมครับ
ใหญ่เขียวมันหนา
อืมครับ แล้วตอนแตกยอดอะพี่แตกทุกข้อเลยไหม
แตกแต่ทุกข้อแตกทั่วเลยแตกพร้อมมันหมด
แตกทั่วเลยนะแตกพร้อมกันหมดเลยนะ
ใช่ ใช่
แล้วระยะการแตกยอดเนี่ย ประมาณกี่วันเลย
หลังจากใส่ปุ๋ยอะ
เห็นผลแล้วใช่ครับ
ประมาณเจ็ดถึงสิบวันอะ
เจ็ดถึงสิบวันเองอะ
ใช่
ถือว่าเร็วมากเลยนะครับพี่
เร็วเร็วเหมือนมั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 นจะกินได้เร็วไง
กินได้เร็วครับ
อืม
แล้วเขียวนานไหม
เขียวเขียวนานนี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูเขียวจนถึงตอนนี้ไง
นั่นครับ โอ้ถ้ามองไปภาพรวมนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูภาพรวมอีกทีนึง ผมดูมาก็ใบเขียวมัน
อืม
นะครับ ออกไปทางแบบเขียวจนดำเลย <laughs> นะครับ ถือว่าความสมบูรณ์มากเลยนะพี่
ใช่ใช่
ครับผม แล้วมีความประทับใจอะไรกับตัวปุ๋ยปลาเท้าไหมพี่
อ่าประทับใจตรงที่ว่าการแตกยอดใหม่เนี่ยเร็ว
เร็ว
เร็วแล้วก็การอ่า
ครับ
ผลัดใบเก่าทิ้งเนี่ย
อืม
ผลัดใบเก่าได้ดี
ผลัดใบเก่าด้วยสิบหกสามศูนย์เนี่ย เราผลัดใบเก่าเนี่ย ข้อดีมันยังไงพี่
ข้อดีเนี่ยฤดูกาลใหม่เนี่ยเราต้องการใบใหม่ใช่ไหม
ครับ
ใบเก่ามีเท่าไหร่ก็ ไม่ไม่ต้องห่วงไว้แล้วตัวนี้มันตอบโจทย์เวลาตอนเราไปทำดอก
อืมครับพี่ ครับ
ทำลูก
อืมลด
มันลดความเสี่ยงอย่างตอนระยะไข่ไก่ระยะ
ดอกบาน
ดอกบาน
อืมครับ
ลดความเสี่ยง
ถือว่าตรงนี้ตอบ
ลดความเสี่ยงไปได้เยอะ
ตอบโจทย์เลยนะครับพี่สำหรับการฟื้นต้นนะครับ
ตอบโจทย์มากตัวนี้โดนโดน โดนใจมากหลังจากสองรอบ
หลังจากการใช้ต่อเนื่องเนี่ย มันสมบูรณ์ขึ้นสมบูรณ์ขึ้นไหม
มันคง คือสภาพเนี่ยจะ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 เขียวขึ้นเรื่อย
เขียวขึ้นเรื่อยเลยนะ
ใช่
เพิ่มความสมบูรณ์จากตอนแรกอีก
ใช่ ใช่มันไม่ได้ลดลงไง
โอ้โห ครับ
เออมันเขียวขึ้นไปอีกเขียวขึ้นไปอีก
ยิ่งใช้ต่อเนื่องยิ่งดี
ยิ่งดียิ่งดีเดี๋ยวตอนถึงเวลาทำดอกทำลูกเนี่ย
อืม
จะมีโอกาสสำเร็จสูงมาก
อืมครับ
โอกาสที่จะได้ดอกได้ลูกสูงมาก
ที่เดินดูก็มีดอกออกมาบ้างด้วยนะครับพี่
ใช่ใช่
ครับผม
ไม่ไม่บ้างหรอกเยอะ
เยอะใช่ไหมอันนี้อันนี้ถอด
แต่ว่า คุณคุณงานเขา
เด็ดออกไปหมดแล้ว
เออใช่
ครับเด็ดไม่ทันแล้ว
อันนี้ใช้ตอนนี้ใช้ใช้น้ำช่วยอยู่นะ
อืมครับ
ให้น้ำเช้าเย็นอยู่นะถ้าเกิดให้น้ำน้อยเนี่ย
ดอกมาอีก
ป่านนี้เนี่ยเต็มเต็มแล้ว
อืม
เต็มแล้วแต่ว่ายังไม่ถึงเวลาที่จะเอานะแต่ว่าด้วยความที่อาหารมันเต็มไงอาหารอาหารมันเต็มพิกัด
ละ ครับ อืมครับ อืมครับพี่ ก็ถือว่าวันนี้ได้พามาดูผลการใช้นะครับของปุ๋ยปลาเท้านะครับพี่